อันก็ได้อันนี้เด้ เอาตัวรอด
เออ
ได้ไหม
รอด
อ้าวทายหมูลงเฟซแล้วหันบัดทีเอาแต่หมูอย่างเดียว
บอจะไปเขา TikTok
หมูนั่นหมู
จะไปเขา TikTok
หมูมัก
เวลาเขาร้องเพลงมันจะเอาเขาเลย
ฮะ ฮะ
หัวร้องเมียเต้น
ร้อน
มากินไปกินไปเร็วเร็ว
เป่า
เอาแม่ถ้าหมูหวานให้ไอโฟนแล้วตา
เออเป่าให้แหละเออ
ก็ต้องเลือกทั้งสองอย่างก็ได้สองอย่างไม่เลือกอันเดียวก็ได้แค่อันเดียว
นี่แม่ความคิด
พอแล้วพอแล้วกินเลยยกเข้าปากไป
ต้องนี้แหละ เลือกไม่ได้50-50
อ้าวแล้วลัมโบกินี่กับโทรศัพท์ล่ะ เลือกอันไหน
เอาทั้งหมด
พี่ปุ๊กเลือกลัมโบกินี่เลยแต่ปุ๊กก็ขายลัมโบกินี่ไปซื้อรถธรรมดา
เอากินกิน
ไม่โบกันนี่โบกัน
โบกันนี่
เออ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องรีบไม่แยกไม่ต้องรีบใจเย็น
กินเร็วอย่าให้มันเลย2 นาทีจะเข้าไปได้เออ เอายกโชว์ยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย ยกคีบโชว์หน่อย
นี่บูคาตี